คลิปนี้ผมก็จะพูด ถึงเรื่องราคาและดอกเบี้ยเนาะสำหรับลูกค้าใหม่ แล้วก็ลูกค้าเก่าว่ามันจะแตกต่างกันยังไง สรุปเรื่องของราคา ลูกค้าเก่าหรือลูกค้าใหม่เนี่ยราคามันจะได้เท่ากันนะครับ ตัวนี้ จะแตกต่างกันที่ดอกเบี้ย เพราะลูกค้าเก่าเนี่ยจะสามารถต่อรองเรื่องดอกเบี้ย ได้เยอะกว่าลูกค้าใหม่ ก็เพราะว่าเขาเคยเล่นรถมาก่อนแล้วแล้วสร้างเครดิตไว้แล้ว แล้วก็ข้อดีของลูกค้าเก่าก็คือเขาจะทำเรื่องเอกสารในส่วนของ ดาวได้ ต่ำและก็ผ่านได้ง่ายกว่า ส่วนของ ลูกค้าใหม่เนี่ย มันจะต่อรองเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยได้ยาก แล้วก็ ในส่วนดาวต่ำๆเนี่ยไม่โอกาสผ่านนะก็น้อย นอกจากดาวสูงๆมันจะไม่ได้มีผลกระทบ ในส่วนของผลอนุมัติของไฟแนนซ์นะครับ ตัวนี้ผมก็เลยฝาก พี่ๆน้องๆทางเพจ ในส่วนเรื่องของราคาเนี่ยมันจะได้ เท่าๆกัน แต่มันจะแตกต่าง กันที่เรื่องการต่อรองของดอกเบี้ยเนาะ ในส่วนของคลิปนี้ผมก็ฝาก ไว้ เพียงเท่านี้แหละครับ ก็ฝากกดติดตามเพจผมแล้วก็กดไลค์นะครับเพื่อจะได้แชร์ประสบการณ์ดีๆมาให้ฟังอีก ขอบคุณครับ